อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาส่งรถที่ บ้านคุณชาลีนะฮะ ชาลีจันดาท้ายรถรุ่น สามศูนย์สามหก อี อ่า ได้อุปกรณ์ครบชุดนะครับ ทั้งใบมีดและผาน และโรตารี่ ตีดินนะครับ วันนี้เราเรา มาส่งก็มีลูกค้าเก่า อ่าคุณพ่อเดชาเสื้อสีฟ้านะฮะ ร่วมด้วย ก็เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่ได้ เลือกใช้รถอีกคันหนึ่งในกลุ่มบ้านนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ เดี๋ยววันเดี๋ยวเราพบกับ เจ้าของรถนะครับ คุณชาลีจันดาท้ายถามถึงความต้องการว่ารถคันนี้ทำไมถึงเลือกใช้รถจอห์นเดียร์ คุณพ่อทำไมถึงต้องการใช้จอห์นเดียร์อีกครั้งนะครับ
ครับ เพื่อนบ้านใช้ดีครับ มัน ทนครับ มันประหยัดน้ำมัน <laughs> ใช้งานดี
ได้เห็นการใช้งานกับลูกค้าครับ
ได้เห็นการใช้งาน ทนครับ
ครับผม
ประหยัดน้ำมันครับ
อ่า
ใช้ดีแข็งแรงครับ
ทนทาน
ทนทาน
อ่าพ่อขึ้นรับ
บริการดีครับ
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลย อ่าขึ้นนั่งรถเลย อ่าชอบก็ต้องขึ้นเลยครับ อ่าตอนนี้คุณพ่อเดชาก็อยู่เนาะคุณพ่อเดชานะครับ อ่าคุณพ่อเดชาแนะนำลูกค้ามามาให้ผมเนาะ อ่าลูกค้าก็เลยชอบเหมือนกันเนาะ อ่า เดี๋ยวคุณพ่อเดินเอาติดเครื่องไปนะฮะติดเครื่องไหมติดครับ โอเค ขอบคุณครับคุณพ่อที่เลือกใช้บริการจากชัยรุ่งเรืองยนต์ สามสามสามนะครับของศรีสะเกษนะครับขอบคุณมากครับ
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah.